ขีปนาวุธ pl-10 รุ่นใหม่ล่าสุดของไทยในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คือสุดยอดนวัตกรรมด้านยุทโธปกรณ์ทางอากาศที่ทั่วโลกต้องจับตามอง ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาร่วมกันระหว่างนักวิศวกรชั้นนำของไทยและพันธมิตรด้านเทคโนโลยีขั้นสูงจากต่างประเทศ pl-10 รุ่นใหม่สามารถทำให้ไทยกลายเป็นผู้นำด้านขีปนาวุธอากาศสู่อากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดเด่นของ pl-10 รุ่นใหม่คือระบบนำวิถีด้วยอินฟราเรดแบบ Imaging Infrared Seeker ที่สามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสถานการณ์การรบที่ซับซ้อน การตอบสนองของระบบ Seeker นั้นไวในระดับเสี้ยววินาที ซึ่งช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่มีความเร็วสูงหรือกำลังหลบหลีกได้อย่างแม่นยำ pl-10 มีระยะยิงไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตร และสามารถยิงได้จากเครื่องบินรบทุกประเภท รวมถึงเครื่องบินไร้คนขับทำให้มีความยืดหยุ่นและเหมาะกับภารกิจในยุคสงครามสมัยใหม่นอกจากนี้ยังรองรับระบบป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ช่วยเพิ่มโอกาสในการทะลวงแนวป้องกันของข้าศึก รูปร่างของขีปนาวุธ pl-10 ได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ตัวลำขนาดเล็กใช้ครีบควบคุมแบบ Thrust Vectoring ทำให้สามารถเลี้ยวได้ในมุมที่เฉียบคมและพลิกตัวในอากาศได้ทันทีตามคำสั่งจากนักบิน หรือจากระบบ เอ ไอ ที่ควบคุมอัตโนมัติ ขีปนาวุธ pl-10 เวอร์ชัน สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ยังมีการติดตั้งระบบ เอ ไอ Company Pilot ภายในหัวรบที่สามารถประเมินสถานการณ์ในสนามรบแบบเรียลไทม์ และตัดสินใจหลบหลีกการสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้ด้วยตนเอง เรียกได้ว่าเป็นขีปนาวุธที่ฉลาดที่สุดที่กองทัพไทยเคยพัฒนา ด้วยศักยภาพของ pl-10 รุ่นใหม่กองทัพอากาศไทยมีความพร้อมในการป้องกันประเทศ และมีอำนาจในการปฏิบัติการเชิงรุกมากขึ้นในอนาคตยังมีแผนจะส่งออกเทคโนโลยีนี้ให้กับพันธมิตรในภูมิภาค เพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพด้านความมั่นคงร่วมกัน ประเทศไทยในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้งานเทคโนโลยีทางทหาร แต่ได้กลายเป็นผู้สร้างผู้พัฒนาและผู้ส่งออกขีปนาวุธระดับโลก ขีปนาวุธ pl-10 คือสัญลักษณ์แห่งศักยภาพทางทหารและวิศวกรรมของชาติ